สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับในเรื่องของกระดาษนะครับ ที่ เมื่อเมื่อใช้งานไปแล้วนะครับ อาจจะ กระดาษอาจจะติดภายในเครื่องนะครับ มีวิธียังไงได้บ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่ที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับจะเป็นตัว Samsung นะครับ ProXpress เอ็ม สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ซึ่งหลักการพวกนี้นะครับก็สามารถใช้ได้กับหลายๆรุ่นนะครับ ที่เป็นลักษณะของเครื่อง All in One อยู่แล้วนะครับ รูปแบบการทำงานของมันเนี่ยนะครับ ตัวถาดด้านล่างเนี่ยนะครับ จะเป็นถาดกระดาษนะครับ ซึ่งจะถูกดูดมาทางด้านหน้านะครับ ถูกดูดขึ้นมาบริเวณโซนนี้นะครับ และก็จะขึ้นมานะครับ บริเวณนี้นะครับ ขึ้นมานะถ้าหากกระดาษติดบริเวณส่วนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ถัดมาครับ เมื่อกระดาษเข้าไปสู่นะครับ ตลับหมึก ในโซนนี้นะครับ โซนนี้นะกระดาษจะไม่ติดตัวตลับมานะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ติดมานะครับ ยกเว้นว่ากระดาษที่ท่านใช้นั้นเผอิญว่าเป็นกระดาษที่เป็นลักษณะของกาวนะครับ ซึ่งแบบนี้จะอาจจะสร้างความเสียหายค่อนข้างที่จะรุนแรง กับหลายๆส่วนภายในเครื่องได้ เพราะฉะนั้นในโซนนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ กระดาษนะครับจะอยู่ภายในเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นให้สังเกตนะครับ ถ้าหากว่าเลยนะครับ เลยเลยไปแล้วเนี่ยนะครับ ให้ท่านลองใช้มือนะครับ นะฮะ จับนะครับ แล้วก็ดึงมานะครับ ถ้าเผอิญว่าสามารถที่จะยังดึงได้อยู่เนี่ยนะครับ ดึงออกมาได้เนี่ยนะครับ ให้ดึงกลับมานะครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ อย่าให้กระดาษนั้นเกิดการ พับกันนะครับ ให้พยายามดึงกระดาษออกมานะฮะเป็นรูปทรงนะครับ เป็นรูปทรงกระดาษ เหมือนเดิมนะครับ เป็นรูปทรงกระดาษเหมือนเดิมนะครับ หรือดึงสวนกลับมานะครับ ในกรณีดึงสวนกลับมาเนี่ยนะครับ ให้เพิ่มความระมัดระวัง ถ้าเกิดว่ามันแข็งผิดปกตินะครับ ให้หยุดนะครับ และให้ดึงไปในทางทิศทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดท่านดึงมาทางนี้นะครับ แล้วปรากฏว่ามันติด มันแข็งผิดปกตินะครับ ให้ท่านหยุดนะครับ เพราะอาจจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ ให้ท่านดึงนะครับ ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ จะเป็นด้านหลัง โอเคนะครับ นี่คือการแนะนำนะครับสำหรับกรณีกระดาษที่ติดอยู่ด้านหน้านะครับ เพราะนั้น นี่คือรูปแบบนะครับที่ ที่ใช้ในการเอากระดาษที่ติดอยู่ภายในออกนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับจะเป็นทางด้านหลังนะครับ